งงยิ่งกว่าให้คำใบ้ นั่นก็คือ เก็บการ์ด Dixit แบบใส่ซองยังไงให้ขอบมันไม่พับเงี้ย อุตส่าห์ใส่ซองขอบงอนหมดเลย หรือว่าใช้กล่องไซส์ใหญ่ยักษ์ขนาดดีของพยัคฆ์อรุณ เฮ้ย ใส่ซองลงไปปุ๊บ มันอยู่กันได้ อยู่ในกล่องได้แบบมุมไม่งอนแล้ว สบายๆ แถมมีเว้าจั่ว จะหยิบจะจั่วอะไรก็ง่าย กล่องนึงอ่ะ จุได้ 50 กว่าใบนะ ใครมี Dixit ภาค Odyssey ใช้เลย 2 ใบ ไหนลองใส่กระดานปักหมุดคำตอบดิ ก็ลงได้อยู่นะ สวยงาม ใครมีกล่องภาคเสริม ใส่เพิ่มลงไปได้เลย ไม่ต้องซื้อกล่องเพิ่ม อ่ะไหนๆก็จัดแล้ว หากล่องมาใส่หมุดคำตอบด้วยดีกว่า กล่องโทเค็นเนี้ยใส่ได้อยู่นะ มีเขี้ยวล็อกฝาไม่เปิดง่ายๆ กระต่ายล่ะ กระต่ายก็ต้องมีที่อยู่เหมือนกัน ลาก่อนถาดดำ แล้วแทนที่ด้วยกล่องเก็บการ์ดพยัคฆ์อรุณและกล่องโทเค็นพยัคฆ์อรุณ อยู่แบบสบายๆ ใส่ซองได้ เกม Dixit ปลอดภัยแล้วจ้ะ ปรบมือ